บ้านชัยสอก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยแปดสิบ มีพื้นที่ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไร่ แบ่งเป็นที่อยู่อาศัย สามร้อย ไร่ และที่ทำการเกษตรอีก เจ็ดสิบเอ็ด ไร่ โดยมีแหล่งน้ำสำคัญคือกุดชัยสอและลำน้ำเชิญ
ครับสวัสดีครับ ผมนายธินกรยินโน ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านชัยสอเหนือ หมู่ที่หนึ่งตำบลชัยสออำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นจะขอนำเรียนถึงการดำเนินงานของหมู่บ้านชัยสอเหนือ หมู่ที่หนึ่ง ด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหารครัวเรือนบ้านชัยสอมีการปลูกผัก ในครอบครัวไว้กิน ถึงการเลี้ยงสัตว์เพื่อบริโภคและจำหน่ายแปรรูปอาหาร บ้านชัยสอส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนจำนวนสามร้อยครัวเรือนปลูกผักปลอดภัยไว้กินเอง ภายใต้โครงการต่างๆ เช่น บ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ด้านการสร้าง สิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ครัวเรือนมีการจัดคัดแยกขยะ เพื่อจะนำไปขายตามโครงการกองทุนขยะรีไซเคิลของหมู่บ้าน บางครัวเรือนจะหมักเป็นปุ๋ยเพื่อใช้ในการเกษตร บริเวณรอบบ้านมีการจัดสุขลักษณะ หน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน ทำให้หมู่บ้านมีความสะอาดเป็นระเบียบน่าอยู่ ด้านการสร้างภูมิ คุ้มกันทางสังคม มีกิจกรรมออกกำลังกายประจำหมู่บ้านบริเวณสนามร้านค้าชุมชน รวมถึงการเข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ การทำจิตอาสาตามบริเวณต่างๆของหมู่บ้าน มีการบริหารจัดการชุมชนเป็นที่ยอมรับ หมู่บ้านมีการจัดเวทีประชาคมและลงมติก่อนการดำเนินงานทุกครั้ง โดยมีความเห็นชอบจากคณะกรรมการหมู่บ้าน ผู้เข้าร่วมประชุมเพื่อความโปร่งใส การจัดเก็บจปทกชชสองคบ้านชัยสอเหนือ มีการจัดเก็บข้อมูล มีผลการจัดเก็บข้อมูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ และนำผลวิเคราะห์พัฒนาร่วมกับการจัดทำแผนชุมชนหมู่บ้าน กลุ่มอาชีพบ้านชัยสอเหนือ บ้านชัยสอเหนือมีปราชญ์ชาวบ้านหลายสาขาอาชีพที่มีความสามัคคี ดังนั้นหมู่บ้านชัยสอจึงมีอาชีพที่หลากหลาย กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ปลูกผักปลอดสารพิษ โดยมีชาวบ้านชัยสอเหนือหมู่ที่หนึ่งและชาวบ้านชัยสอใต้หมู่ที่สองซึ่งเป็นบ้านแฝดได้รวมกลุ่มกันในการ ปลูกผักปลอดสารพิษ เป็นการลดการใช้สารเคมี กลุ่มแปรรูปข้าวบ้านไชยสอเหนือ ซึ่งเป็นการปลูกข้าวประจำอำเภอชุมแพ คือข้าวทับทิมชุมแพ เพื่อให้สมาชิกได้นำข้าวไปขยายพันธุ์และไว้ถ้ารับประทานกลุ่มเลี้ยงกบในกระชัง โดยมีนางกิรพรพุ่มแก้ว ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ในการเลี้ยงกบ ที่ศูนย์ เศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาบ้านไชยสอเหนือหมู่ที่หนึ่งโดยมีสมาชิกได้รวมกันมาเลี้ยงกบในกระชังตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับกองทุนชุมชนบ้านไชยสอเหนือ จะประกอบไปด้วยกองทุนแม่ของแผ่นดิน ดำเนินการโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชุมแพ ได้รับเงินขวัญถุงพระราชทานจำนวน แปดพัน บาท และมีการแห่เงินขวัญถุงเมื่อเดือนที่ผ่านมา ตลาดนัดประชารัฐคนไทยยิ้มได้เป็นการให้คนในชุมชนสร้างรายได้หรืออาชีพเสริมจากสินค้าผลผลิตทางการเกษตรของตนเอง กองทุนหมู่บ้านจะมีการจัดทำรายรับรายจ่ายโดยความโปร่งใสเพื่อช่วยเหลือหรือใช้ในการบริหารหมู่บ้าน กองทุนฌาปนกิจมีสวัสดิการค่าทำศพให้แก่สมาชิกกองทุน กองทุนขยะรีไซเคิลเป็นอีกหนึ่งของกองทุนที่ทำให้คนในชุมชนเห็นประโยชน์จากขยะบ้านไชยสอเหนือ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการขับเคลื่อน การเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งมีผลประเมินหมู่บ้านอยู่ในระดับอยู่ดีกินดี กลุ่มหมดงานบ้านไชยสอเหนือกลุ่มผู้ใหญ่จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยประชาชนในหมู่บ้านรวมกลุ่มจัดตั้งขึ้นจากแนวความคิดการที่ประชาชนรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มเล็กๆและขยายเพิ่มมากขึ้น เพื่อทำงานทำหน้าที่ของตนเองก็เปรียบเสมือนกับมดที่ทำงานเป็นกลุ่มถึงแม้ว่าจะตัวเล็กแต่ถ้าทำงานด้วยความรักความสามัคคีย่อมเป็นพลังมหาศาลขับเคลื่อนงานให้ออกมาดีและมีคุณภาพทำให้ปัจจุบันมีสมาชิกกลุ่มหมดงานของผู้ใหญ่จำนวนเจ็ดสิบคนกลุ่มเยาวชนหมดงาน หรือกลุ่มเด็ก คณะกรรมการหมู่บ้านได้เล็งเห็นความสำคัญของเยาวชนในหมู่บ้านเกี่ยวกับปัญหาต่างๆของเยาวชนเช่นมีเยาวชนติดโทรศัพท์มือถือติดเกมซึ่งส่งผลให้มีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวพูดจาบ่ไพเราะจึงได้มีแนวคิดอยากจะดึงเยาวชนกลุ่มนี้ออกมาจากการเล่นเกมในโทรศัพท์ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดให้รู้จักการช่วยเหลือครอบครัวและชุมชนมีจิตสาธารณะ จึงได้รวมกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้ปัจจุบันมีสมาชิกสิบแปดคนกลุ่มนางรำประจำบ้านไชยสอ จัดตั้งขึ้นโดยกลุ่มแม่บ้านของบ้านไชยสอเหนือ ที่ต้องการจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อหมู่บ้าน สร้างชื่อเสียงให้แก่หมู่บ้านจึงร่วมก่อตั้งกลุ่มนางรำขึ้น โดยปัจจุบันมีสมาชิกกลุ่มนางรำสามสิบสามคน บ้านไชยสอเหนือ ดินดำน้ำซุ่ม กลุ่มเขาใหญ่ร่วมใจสามัคคี ประเพณีไหว้พระธาตุกราบพระองค์ขาว ชาวประชาร่มเย็น เป็นหนึ่งพัฒนาร้านค้าเศรษฐกิจนำวิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง